เพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิด -19 กรมสบสยุค New Normal ติดต่อง่าย สะดวก ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ให้บริการยื่นขอใบอนุญาตเปิดโรงพยาบาลเอกชน คลินิก และสปา ผ่านระบบ Bid Portal โดยนำร่องในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ติดต่ออย่างไร เข้าไปที่เว็บไซต์ www.bid.govchannel.go.th ลงทะเบียน กรอกแบบฟอร์ม อัปโหลดเอกสาร ตรวจสอบความถูกต้อง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย รอรับการพิจารณาอนุญาตอยู่ที่บ้านได้เลย วิถีใหม่กับกรมสบส ง่าย สะดวก ไม่เสียเวลา เดินทางปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงกับโรคโควิด -19 นะคะ